บุรีรัมย์ฝึกเข้มตำรวจโรงพักชายแดนพร้อมรับมือเหตุสู้รบหลังสถานการณ์ไทยเขมรตึงเครียดพลตำรวจตรีประสงค์เรืองเดชรักษาราชการแทนรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3 เปิดโครงการฝึกอบรมชุดปฏิบัติการรักษาความสงบเรียบร้อยตามแผนพิทักษ์พื้นที่ส่วนหลังหรือแผนอพยพประชาชนกรณีเกิดสงครามที่โดมเทศบาลตลาดนิคมปราสาทอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์โดยตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์จัดขึ้นเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพให้ตำรวจสามารถปฏิบัติตามแผนป้องกันชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนในพื้นที่ตามแนวชายแดนทั้งในสถานการณ์ปกติและเมื่อเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินได้อย่างมีประสิทธิภาพโดยมีตำรวจในสังกัดสถานีตำรวจภูธรตามแนวชายแดนเข้ารับการฝึกอบรมจำนวน 13 ชุดปฏิบัติการรวม 78 นายพลตำรวจตรีประสงค์เรืองเดชรักษาราชการแทนรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3 กล่าวว่าโครงการฝึกอบรมในครั้งนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งในการเสริมสร้างขีดความสามารถของชุดปฏิบัติการในการรักษาความสงบเรียบร้อยและการเตรียมพร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์เพื่อให้เกิดความปลอดภัยแก่ประชาชนซึ่งจำเป็นต้องเตรียมความพร้อมในการรับมือกับสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อในการรักษาความสงบเรียบร้อยและการรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินตลอดจนอำนวยความสะดวกการจราจรให้แก่พี่น้องประชาชนตามแผนอพยพกรณีเกิดสงครามภาระหน้าที่ดังกล่าวเป็นภารกิจสำคัญที่เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายต้องร่วมแรงร่วมใจปฏิบัติงานสุรชัยพิรักษาผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดบุรีรัมย์ภาพข่าวสันหวันโกกะอินรายงาน